หลังจากฝน หยุดครับ ฟ้าเปิดฟ้าแจ้งออกครับผมมีแสงแดดครับผมทีมงานก็ สู้ต่อครับลุยต่อนะครับผม นี่ครับ มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักทงจักท่าอีกละ เดี๋ยวฝนสิมาก่อนอันนี้ก็มาขึ้นเขาครับเอาอินดี้มาขึ้นเขาครับผม ได้ขนเขาครับมื้อนี้ หอบเฟืองให้งัว เขาแก่เต่ง บ่ได้หญ้าให้งัวก็เอาเฟืองไปตื้มเอาครับ เฮียนก็อยู่นั่นครับนั่น อันละเฮียน เดี๋ยวไปเห็นนะครับหลังคาขาวๆนั่น อันละเฮียนเพิ่น ครับงัว คอกงัวเพิ่นงัวเพิ่นหกโตเจ็ดโตครับ อันนี้ก็ แบ่งกันเกี่ยวครับผม แบ่งกันเกี่ยว เจ้าของหน้าเจ้าของเถียงเพิ่นครับอยู่ทางพุ่น เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับช่องครับผมทางทีมงานล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับ สู้ครับผม สู้กันไปครับ ซ้ำเมื่อฤดูกาล ฟ้าฝนปีนี้ฮอดยามหว่านปุ๋ยบ่มาครับ มาแต่ยามเกี่ยวข้าวนี่แหละ เอาจักแบก สี่แบก
เอาเอาเอามันกั้นไปก่อน
<laughs> เอาไปมันกินก่อน หอบแต่เฟืองใส่รถ มีแต่หญ้าแต่เฟืองครับอยู่เทิงรถ ลมตั้งนี้แล้วเนาะ ไปไปไป ไปไปลมเข้าปาก เขาล่มครับ แต่ว่าก็ล่มบ่หลายดอก ให้แน่แต่มันบ่เปียกแห้ง ถ้ามันเปียกแห้งนี่โอ้ยพันลูกอุ้ม ต้องค่อยๆกินไปครับ งาน ยำเฟื่องเปียกหลายขั้นข้อ เบิ่งการกินข้าวล่มครับผม อันนี้ล่มล่มมาหารถ ขึ้นอยู่กับฝีมือคนขับครับ เวลาเก็บข้าวล่ม ไปละเขายืนก็ไปเร็วเลยล่ะ เขาล่มก็จะซ่าหน่อยนะครับ เขายืนก็จะเร็ว ฟังทางพระเอกอะเก็บเขายืนครับ เร็วขนาดนั้น อันนี้ก็ซุมนี้เก็บที่หลังครับเขาล่มไว้เก็บที่หลัง นี่ ครับมองไว้เขาพอแล้วครับ ข้าวเหนียวครับเกี่ยวแล้วเราเอาไว้นี่เลย พึ่ง บานีอัน หามันเดียดตักไปตากใส่บัด
ไปนี่โรงเรียน
โรงเรียน โอ้
เดี๋ยวใส่ซาเล้งไปมือละ
ใส่ซาเล้งที่เที่ยวละ
มือละเล็กละน้อยเอา
เที่ยวละสองสามสอบเอา ผู้เดียวเนาะ
เก้าสอบสิบสอบไปหันละ
เออ ล่าอุ่นกับบ่อยู่
เดี๋ยวเราก็ใส่เดี๋ยวเราสันใหญ่
บาดนี้เอางัวรับเอา
ตาสันใหญ่
ผู้พ่อเจ้าที่สันนี่น้อย
<laughs> อ้ายกินหน่อยเนาะน้องกินหลายเว้ย อืม
พ่อแม่ก็บ่เห็นน้ำสั่งเขาแม่รถ
เราเราจงไว้ให้แล้วว่า
เออ ฮะ
ไว้ให้น้องแล้วออกก่อนแล้วบ่กินเบิดนะ
โอ้เราบ่กินหมด
เราบ่กินหลาย
เออ สำคัญกับฝาแฝดเนาะ
แม่น
ผู้หนึ่งสิกินกับบีบใส่แห่ไว้ <laughs> ผู้ออกก่อนเลยบ่ได้เป็นอ้ายจักเทื่อว่าผู้น้อย อืม อัน เอก
ซองมันเป็นสลาเห็นพ่อกับแม่เกี่ยวเขาก็สิบ่
<laughs> โอ้เมียเพิ่นน่ะบ่ นี่ครับใกล้สิแล้วแล้วครับ หลังจาก ถ้ามีเวลาได้เกี่ยวโอ้ไม่แป้นปีกยังคืออยู่หั่น <laughs> ไม่แป้นปีกคือแผ่นใหญ่เลย
ไหลมามันไหลมามาแต่นั่นโทมาแต่โรงเรียน
บ่
เอาขอมาแม่รู้จักว่ามัน
ไม่แป้นปีกแผ่นบักใหญ่เลย
จังไหนจังไหนเขาได้โท
เออ นี่ครับถ้าได้เกี่ยวกับแป๊บเดียวครับผม ใส่เวลาบ่โดนครับนี่ ยังบ่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยครับเกี่ยวอยู่ตอนนี้ เพิ่งผ่านไปสี่สิบห้านาทีครับที่ผมจับเวลา แต่ว่าถ้า เก็บให้เบิดๆไปเอาฟังเขาล่มซอยกันก็น่าจะชั่วโมงหนึ่งครับ น่า แปลงนี้น่าจะใส่เวลาหนึ่งชั่วโมงครับผ่านไปประมาณ สามสี่ไร่ นะครับแล้วมาเก็บนี่ครับเก็บตรงเขาล่มนี่ แล้วมันก็สิเกี่ยวข้าวเหนียวครับ ผมก็สิได้เอาไปส่งลงสี พอเราก็สิไปถ่าอยู่หน้าเพิ่นอีกทงหนึ่งครับ รถก็สิเกี่ยวข้าวเหนียวถ่าอันนี้ก็สิข้าวเดียวเท่านั้นละ คิดว่าน่าจะประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่งกันแล้วครับ โซนฝั่งนี้ ก็มื้อนี้ถ้าฝนบ่ตกตั้งเป้าไว้ ร่วมหน้าน่ะถ้อยน้ำก็สิ ประมาณจักบ่ายสอง แล้วอยู่ดอกบ่ายสองบ่ายสาม ครับประมาณนั้น แม่นเขามันเขามันสั้นพร้อม
ลมหน่อยๆนึง
ของไม่ถ้อยก็สั้นดีอยู่เขาครับ
มันต้องค่อยสั้นเบิด
ครับ
นี่แปลงเดียวแต่ ไปให้ไงลูกนี่นะ
เออโอ้ยน้ำบ่เป็นหยังให้ไงน้ำทุกปีนะ
ไปยังที่เรากระเปงลง
ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ครับผม เอามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปทางช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดครับผม ทางเพจทาง YouTube นะครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ